สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับความดันเกจนะครับความดันสัมบูรณ์นะครับแล้วก็ความดันบรรยากาศนะครับ ทีนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราลองมาดูถังใบนี้นะครับถังซึ่งบรรจุ ของเหลวนะครับซึ่งมีความหนาแน่นโลนะครับโดยที่ มีความสูงของของเหลวเนี่ยเท่ากับ h นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาที่ก้นถังนะครับ เราจะพบว่า จากความรู้ที่เรามีที่เราเรียนมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ความดันในของเหลวที่ก้นถังนะครับหรือว่า ความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลวนะครับที่กดทับก้นถังนะครับ ก็จะมีค่าหรือว่าเราจะหาได้จากสมการ rho GH ถูกไหมครับ ซึ่งความดันตรงนี้เนี่ยเรียกว่าความดันเกจนะครับ หรือ gauge pressure นะครับซึ่งก็คือเป็นความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลวนะครับ ถัดมานะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ สถานการณ์เดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าปกติเนี่ย ถ้าถังใบนี้มันเปิดฝาอยู่ใช่ไหมครับ แน่นอนว่าเหนือของเหลวเนี่ย มันจะมีอากาศอยู่เนาะดังนั้นเนี่ยเหนือของเหลวเนี่ยมีอากาศทับอยู่อีกทีนะครับซึ่งก็คือ บริเวณเหนือของเหลวเนี่ยมีความดันบรรยากาศนั่นเองนะครับก็คือมีอากาศเนี่ยออกแรงกดทับอยู่ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพิจารณาที่ก้นถังเหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าความดันอากาศเนี่ยความดันบรรยากาศณบริเวณ เหนือผิวของเหลวนะครับเราสมมุติให้เป็น P0 นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์นะปกติเราก็ ใช้สัญลักษณ์ก็ แล้วแต่ถนัดนะครับหรือว่าแล้วแต่หนังสือบางเล่มนะบางเล่มก็ใช้ PA มั่งบางทีก็ใช้ PAir บางทีก็ใช้ P บรรยากาศนะครับ อันนี้เราจะใช้เนาะมันเป็นแค่สัญลักษณ์นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพิจารณาที่ก้นถังนะครับ จากที่เรานิยามความดันเกจไว้เนี่ยก็คือความดันเนื่องจาก น้ำหนักของของเหลวที่กดทับใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารวมเข้ากับความดันบรรยากาศด้านบนด้วยเนี่ย เราจะเรียกความดันนี้ว่าความดันสัมบูรณ์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยความดันสัมบูรณ์เนี่ยก็คือความดันรวมนะครับหรือว่าความดันทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพิจารณาที่ก้นถังเนี่ย ความดันสัมบูรณ์เนี่ยก็คือ rho GH นะครับแล้วก็บวกด้วย P0 นั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนิยามของความดันเกจนะครับกับความดันสัมบูรณ์เนี่ยก็สำคัญมากนะครับก็นักเรียนก็ ทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในบทเรียนต่อไปเนี่ยก็จะใช้พื้นฐานความรู้ตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูความดันบรรยากาศนะครับปกติเนี่ยความดันบรรยากาศเนี่ยสมมติว่าความดัน1บรรยากาศหรือว่า1 ATM เนี่ยครับอันนี้มันคือตัวเดียวกันเนาะบรรยากาศก็คือ ATM ก็คือ atmosphere นะครับ ความดันในบรรยากาศเนี่ยถ้าเกิดว่านักเรียน ตอนที่สมัยยังเรียนม.ต้นนะครับ นักเรียนอาจจะจำได้ว่าความดันหนึ่งบรรยากาศเนี่ยมันเท่ากับ760มิลลิเมตรประหลอดนะครับ อันนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะมีความชัดเจนแล้วว่ามันคืออะไรแต่บางคนก็อาจจะจำมาว่า มัน760มิลลิเมตรประหลอดแต่ไม่รู้มันคืออะไรก็คือมีคน บอกมาแล้วก็จำไว้ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ที่มาของมันสักเล็กน้อยเนาะ เอางี้ก่อนนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรียนม.ปลายเนี่ยเราก็ใช้เป็นหน่วย SI ถูกไหมครับ ความดันหนึ่งบรรยากาศเนี่ยถ้าเกิดเทียบเป็น ค่าที่เป็นหน่วย SI นะครับ ก็จะมีค่าประมาณ 101,300 ปาสคาลนะครับ แต่ที่เราเคยใช้มาว่าเป็น760มิลลิเมตรประหลอดเนี่ย มันอ้างอิงมาจากบารอมิเตอร์นะครับบารอมิเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือวัดความดันบรรยากาศเนาะ ซึ่ง760มิลลิเมตรเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรเนี่ยก็คือ76เซนติเมตรถูกไหมครับ มันได้มาจากความยาวของลำประหลอดนะครับในบารอมิเตอร์นั่นเองนะครับ ตามรูปด้านซ้ายเลยนะครับ จะเห็นว่าลำประหลอดเนี่ยมีความยาวนะครับ760มิลลิเมตรหรือว่า76เซนติเมตรนะครับในบริเวณนั้นนะครับถ้าเหมือนมีความดันหนึ่งบรรยากาศ ประหลอดจะมี ความยาวของลำประหลอดเท่านั้นนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราเอาบารอมิเตอร์เนี่ยไปวัดในบริเวณอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่มีความดันหนึ่งบรรยากาศเนี่ย ไอความยาวของลำประหลอดเนี่ย ก็จะไม่ใช่760มิลลิเมตรอีกต่อไปนะครับ ทีนี้เนี่ยก็อยากให้นักเรียนลองวิเคราะห์ต่อว่า ถ้าเกิดไปวัดในบริเวณที่มีความดันสูงกว่าหรือต่ำกว่า1บรรยากาศเนี่ย ไอความยาวของลำประหลอดเนี่ย มันจะสูงกว่าหรือต่ำกว่า76เซนติเมตรหรือว่า760มิลลิเมตรนะครับ ถ้านักเรียนได้เรียนต่อไปนิดนึงนักเรียนก็จะตอบได้เองนะครับ ถ้าเกิดเรียนสไลด์ต่อไปแล้วเนี่ยน่าจะตอบได้แล้วนะครับ เราลองมาดูนะครับปกติเนี่ยบารอมิเตอร์เนี่ย ที่เอาไว้วัดความดันบรรยากาศเนี่ย มันมีหลักการก็คือว่า ถ้าเรามีหลอดแก้วยาวๆใช่ไหมครับ แล้วเราก็บรรจุประหลอดอยู่เต็มนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรามือ อุดก็คือตอนแรกเนี่ย แท่งประหลอดเนี่ยหรือหลอดแก้วของเราเนี่ยก็คือว่างเปล่าเราเทประหลอดลงไปให้เต็มนะครับแล้วเราเอานิ้วอุดไว้ เสร็จแล้วเนี่ยเราไปคว่ำในจานแก้วนะครับ พอคว่ำไปปุ๊บเนี่ย ประหลอดส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะไหลลงมาในจานแก้วนะครับอันนี้ถ้าเกิดใช้ศัพท์ไม่เหมาะสมก็ขออภัย <laughs> เรียกเป็นศัพท์ชาวบ้านมาไปหน่อยเรียกเป็นจานแก้วนะครับอันนี้เนี่ยประหลอดมันก็จะไหลลงมานะครับไหลลงมาในจานนะครับซึ่ง เดิมทีเนี่ยในหลอดแก้วเราอ่ะมันจะไม่มีอากาศถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยตอนที่เราคว่ำ ไอ้หลอดของเราเนี่ยลงไปในจานแก้วแล้วเนี่ย ประหลอดส่วนหนึ่งไหลลงมาเนี่ยดังนั้นเนี่ยด้านบนสุดเนี่ยก็จะไม่มีอากาศนะครับมันก็เลยจะเป็นสุญญากาศนะครับเพราะนั้นเนี่ยในหลอดแก้วด้านบนสุดที่เราคว่ำแล้วเนี่ยตรงจุดบนสุดตรงนี้ครับมันจะเป็นสุญญากาศนะครับ ทีนี้เราลองมาดูต่อนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราสนใจนะครับบริเวณผิวประหลอดตรงที่เมาส์ชี้อยู่เนี่ยครับตรงที่ pointer ชี้อยู่เนี่ยนะครับ มันก็มีอากาศทับอยู่ถูกไหมครับมีอากาศทับอยู่เพราะนั้นเนี่ยบริเวณผิวของประหลอดตรงนี้เนี่ยก็จะมีความดันเท่ากับความดันบรรยากาศณบริเวณนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราใช้หลักการที่ว่า จุดนี้กับจุดนี้นะครับจุด A กับจุด B เนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันในของเหลวเดียวกันนะครับจะมีความดันเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเราสามารถ วัดหานะครับความดันบรรยากาศที่จุด A ได้ ซึ่งที่จุด A เนี่ยก็จะมีความดันเท่ากับความดันบรรยากาศณบริเวณนั้นถูกไหมครับณบริเวณที่บารอมิเตอร์อยู่นะครับ ซึ่งที่จุด A เนี่ยก็จะมีความดันเท่ากับที่จุด B นะครับ ก็คือว่าง่ายๆคือเราจะหาความดันบรรยากาศนะครับที่จุด A แต่เราวัดตรงๆไม่ได้เราก็ไปคำนวณจากที่จุด B แทนนะครับเพราะว่าที่จุด A กับจุด B เนี่ยมีความดันเท่ากันนะครับ เราลองมาดูว่าที่จุด B เนี่ยมีความดัน เท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่าที่จุด B เนี่ย เราดูจากรูปนะครับ คืออันนี้เราไม่ต้องจินตนาการเราดูรูปเราก็เข้าใจเลยเนาะที่จุด B นะครับมีประหลอดทับอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จุด B เนี่ยก็จะมีความดันเท่ากับน้ำหนักของประหลอดใช่ไหมครับที่กดทับมันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ส่วนข้างบนเนี่ยเป็นสุญญากาศก็แสดงว่าไม่มีอากาศทับเพราะฉะนั้นเราสามารถหาความดันที่จุด B ได้เลยนะครับ ก็คือ rho GH ของประหลอดนะครับซึ่งโรประหลอดเนี่ยถ้าเรายังจำได้เนี่ยก็มีค่าประมาณ 13,600 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับส่วนค่า G เนี่ยอันนี้ใช้ค่าเป๊ะๆเลยก็คือประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับส่วน H ประหลอดเนี่ยก็คือความสูงของเราประหลอดที่กดทับจุด B นะครับก็คือ 0.76 เมตรนะครับ ก็คือจริงๆแล้วก็คือ 760 มิลลิเมตรหรือว่า 76 เซนติเมตรนั่นเองอันนี้คือแปลงเป็นเมตรแล้วนะครับก็จะเป็น 0.76 เมตรถามว่าทำไมต้องใช้เมตรเพราะว่าเราจะคำนวณออกมาให้ได้ความดันเป็นหน่วยปาสคาลดังนั้นเนี่ย rho GH เนี่ยต้องแทนค่าเป็นหน่วย SI ให้หมดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถหาความดันบรรยากาศได้นะครับซึ่งมีค่าออกมาเราเป็น 101,300 ปาสคาลนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ย จากตัวอย่างเนี่ยเราก็พบว่า ถ้าเกิดว่าเราเอาบารอมิเตอร์ของเราใช่ไหมครับไปวางไว้ในบริเวณที่มีความดันบรรยากาศเนี่ย1 ATM หรือ1บรรยากาศเนี่ย ตัวลำประหลอดของเราเนี่ยจะมีความสูง 0.76 เมตรใช่ไหมครับถ้าคำนวณค่าออกมาเป็น หน่วย SI แล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณ 101,300 ปาสคาลนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลานักเรียนไปทำโจทย์ทั่วไปแบบฝึกหัดอะไรเงี้ยครับเขาจะใช้ค่าประมาณ 100,000 เพราะว่าเขาก็จะใช้เลขให้ง่ายหน่อยเพื่อให้นักเรียนคำนวณเวลาทำแบบฝึกหัดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคำถามที่ฝากไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาบารอมิเตอร์เนี่ยไปวัดนะครับบริเวณที่ ความดันไม่ใช่1บรรยากาศแล้วเนี่ย ลำประหลอดมันจะสูงกว่าหรือต่ำกว่า760มิลลิเมตรประหลอดอันนี้น่าจะตอบได้แล้วนะครับ ทีนี้เราดูคำถามนะครับ คำถามนี้เขาบอกว่าจงเปรียบเทียบนะครับความดันบรรยากาศที่ตำแหน่ง A และ B นะครับ อันนี้เนี่ยนักเรียนน่าจะตอบได้แล้วว่ามัน ตำแหน่งไหนจะมีความดันบรรยากาศมากกว่ากันนะครับ นักเรียนใช้ความรู้ที่เรียนมาหรือว่านักเรียนเดาน่าจะเดาได้อย่างถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้ให้นักเรียนคิดนะครับ ส่วนรูปนี้เนี่ยจะให้ดูว่า ความดันที่ใต้ทะเลนะครับกับความดันที่ระดับน้ำทะเลนะครับแล้วก็ ความดันที่บริเวณภูเขาเนี่ย สามบริเวณนี้เนี่ยบริเวณไหนเนี่ย มีความดันมากกว่ากันนะครับ อันนี้เนี่ยมีเฉลยอยู่ในภาพอยู่แล้วหรือว่าถ้าเกิดว่านักเรียนคิดได้เนี่ยนักเรียนก็จะรู้ว่ามันเพราะอะไรมันถึงทำไมเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็น่าจะมี concept สำคัญหลายเรื่องนะครับขอให้ทบทวนให้ดีนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ